ทอดไข่กันแล้วเนี่ย
อืม ขายดีนะ
หั่นไข่หั่นไข่เดี๋ยวเราจะไปดูครับหั่นไข่ เราจะทำเมนูอะไร นี่ไข่หั่น
ไอ้ชาติ
กุ้งกุ้งกุ้งใส่หมดไปเลย เดี๋ยวไว้ทำไม เน้นกุ้งครับจุจุ เดี๋ยวนี้ทอดกุ้งกันละ
อืม กุ้งสด มีกุ้งสด
ผัดไส้กุ้งสด แล้ว พอมันสุกแล้วขึ้นเลยนะ
อืม
เดี๋ยวเราดูครับเราจะมีเมนูทำเมนูอะไร เอากุ้งมาผัดกับซอส เห็ดหอม เริ่มเหลืองนะครับกลิ่นหอมมากเลย ซอสเห็ดหอม กุ้งผัดซอสเห็ดหอม พอแล้วเดี๋ยวมันแข็ง ต้องสุกพอดีพอดีพอเดี๋ยวมันสุกมันเองอ่ะ อันนี้เป็นหมี่นะครับอันนี้หมี่แช่น้ำมาแล้วครับ อันนี้ใส่ลงกระทะไปเลยนะครับไม่ ไฟแรงครับไฟแรงครับเบาไฟหน่อย มันเหนียวมันเหนียวครับ อ้าวดึงเข้าไปดึงเข้าไป
แบบที่เยอะหมด
เอาดึงไม่ขาดใส่หมดเลยครับตอนนี้ อ้าว
เยอะไปเปล่าวะ
ผัดไปเถอะ ผัดไปผัดไป
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนขึ้นบ้านก่อน โอ้ย
อันนี้มีแช่น้ำนะครับนิ่มนะครับนี่ เดี๋ยวดูครับหมี่ขาวจะเป็นหมี่อะไรครับ อันนี้ก็ผัดนะครับผัด เติมมาอีกหน่อยครับเติมน้ำมันอีกหน่อย
เดี๋ยวชาจะหัวเราะ โจ้ดู
โอ้ยโอ้ยไฟแรงหรือเปล่า อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นซอสแดงครับ
รถแดง
คนๆแล้วก็ใส่ซอสแดงนะครับช่ำๆครับ นี่ จากหมี่ขาวก็จะเป็นหมี่แดงครับหมี่โบราณครับ ไม่ต้องเขินครับผัดไปครับ ใส่อีกหน่อยครับใส่อีกหน่อยครับ รู้สึกว่าจะแห้งไปครับใส่น้ำแดงใส่หมดไปเลยครับเทไปเลยครับ มาขนาดนี้นะครับเดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวเทไปเลยครับอ๋อยังเก็บไว้ก่อนครับยังเก็บไว้ก่อนครับยังไม่หมดครับ ไปก๊อก3ครับเมื่อกี้ก๊อก2สีสันหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผัดไป สีออกแล้วครับ
มันผัดกระใสแล้วแต่ละ
เชฟกระทะเลยครับ
ตัวมันจะแฉะ
เทไปเลยครับเทไปเลยถูกต้องถูกต้องเก็บไว้ไหมครับ อย่างน้ำหวานเฮลูบอยครับ นี่ไม่ใช่ช้อนแล้วมั้งเนี่ยน้ำหวานเฮลูบอยวะเนี่ย ต่อไปครับเป็นเต้าหู้ที่ทอดนะครับใส่เต้าหู้ทอดลงไปด้วยเลยนะครับนี่ เต้าหู้ทอดเอาลงไปผัดเลยครับ เมื่อกี้จากเต็มกระทะครับเหลือหน่อยเดียวครับ ต่อไปก็ตามด้วยกุ้งที่ทอดกับซอสเห็ดหอมใส่ทั้งน้ำไปเลยรดน้ำอันนี้
มันแฉะ
ไม่ใช่ ใส่ตอนหลัง ตามไปด้วยนี่ครับ ถั่วงอกครับ ถั่วงอกถั่วงอก ใส่เข้าไป
ต้องเยอะ
ผัดทีตะหลิวงอเริ่มงอนะครับหนักจัดครับ โอ้โหตะหลิวงอดูครับสังเกตครับตอนงัดทิ้งตะหลิวงอเลยครับ หนักจัด นี่ครับผัดให้เข้ากันครับคลุกเคล้าให้เข้ากันครับนี่ ต่อไปนี่อะไรเนี่ย
ต้นหอม
ต้นหอมซอยไม่ซอยไม่ละเอียดนะครับซอยเป็นท่อนๆนะครับใส่ลงด้วยผัดลงนะครับ เติมสีสันและหน้าตาครับ เมื่อกี้จากนั่งครับต้องยืนแล้วครับ ไม่ไหวครับ เชฟกระทะเหล็กฮะ เชฟกระทะหล่อ นี่ครับเดี๋ยวตักใส่ถาดนะครับ
มึงถือดิ
อ้าว ถือไม่ไหวนะครับหนักจัด นี่ครับเสร็จแล้วครับ ตักใส่ถาดเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะต้องมาแต่งหน้าอีกนะครับ นี่ครับ นี่ครับลูกกุ้งโรยไปหน่อยครับใส่กุ้งที่เหลือเมื่อกี้ครับโรยหน้าครับ
ก็ไป
ต่อไปก็ต้นหอมซอยครับโรยหน้าไปครับ ต่อไปก็เป็นไข่เจียวหั่นครับโปะหน้าไปหนึ่งครับนี่ครับ เต็มเต็มจาน อ้าวโรยหอมโปะหน้าอีกหน่อยดิ
เดี๋ยวก่อนสิ ผักชียังไม่ใส่เลย
เดี๋ยวรอผักชีครับตอนนี้กำลังเดินทางไปเอาผักชี อยู่ครับ เดินก็เย้งก็เย้งเลยครับไปเอาผักชี อันนี้ก็เป็นผักชีครับโรยครั้งสุดท้ายเสร็จแล้วครับนี่
พอละเหนื่อย
หน้าตาหมี่แดงผัดกุ้ง นี่ ไปแล้วครับเดี๋ยวเจอคราวหน้าครับ